วาค่ะ product ของวุ้นเองค่ะ
แต่ว่า
ก็เข้ากับคอนเซ็ปต์อายุน้อยร้อยล้าน
ใช่เข้ากับคอนเซปต์มาก ๆ เลยดีใจมาก ๆ คือดูรายการนี้มาเป็นสิบปีแล้วอะแล้วก็แบบวันหนึ่งเราได้มารับรางวัลของเขาก็แบบ happy มากเป็นกำลังใจมาก ๆ เลย
เหมือนแบบความเขาเรียกมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ เขาจำได้ไหมว่าวันแรกที่พวกเราเจอกันนะวุ้นยังมีแค่ product ตัวเดียวประมาณแบบห้าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเอ้ยเราจะมีแค่ตัวนั้นตัวเดียวเราจบหรือเปล่าคือตอนนั้นก็ยังแบบไม่ได้มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอคุณภาพสินค้ามันดีคนกลับมาซื้อเยอะมันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอะ
เออ
ทุกวันนี้เซวาก็ทะลุเป้าหลายร้อยล้านไปแล้ว
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นสมพรปากค่ะก็ก็ดีค่ะถือว่าแบบยอดขายดีกว่าที่คิดแล้วก็ก็อยากให้มันขึ้นไปทุกปีอะนะ
เออ อืมถือว่าหายเหนื่อยกับสิ่งที่แบบทุ่มทุนใช้เวลากับมัน
ขึ้นไปเรื่อยๆหายเหนื่อยค่ะยิ่งยิ่งแบบเวลาที่เราเจอคนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าใช้เซวาเหมือนกันแล้วก็เนี่ยมันดียังไงหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้เรายิ่งแบบเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วตามที่เราคาดคิดไว้ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ได้ผล
จะแตกลายเพิ่มอีกไหมคะ
มีค่ะก็คือปีนี้มี product ที่จะมาเซอร์ไพรส์อีกสองตัวสิ้นปีนี้อะเอ่อปลายปีนี้ได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ปีหน้าก็จะมีอีกอาจจะแตกลายเป็นอย่างอื่น
ก็คือไม่ทำงานในวงการแล้ว
ก็รอดู งานในวงการก็น้อยลงเรื่อยๆค่ะ
ละครหนังไม่เล่นแล้วเออ
ทำน้อยลง มันก็ตามวัยอะเนาะเราก็อยู่วงการมาแบบยี่สิบปีแล้วอะก็
คือเราไม่รับ
ถึงเวลาอะไรนะ
ไม่รับเอง ไม่มีเวลา
มันมันก็ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็มีส่วนของไม่รับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอมันโตขึ้นเราก็แบบก็ต้องดูว่างานไหนที่มันเหมาะกับเราแล้วก็เราเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลายอย่าง
อืม แต่ว่าตอนตอนตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ถ่ายถ่ายละครมีถ่ายละครก็รับบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบบ่อยเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็คือรับไม่ให้หน้าหายไป
เออให้ทุกคนยังเห็นอยู่ก็ไปดูใน ไอ จี ไปก่อนละกัน <laughs> แต่เซวาก็ยังวนเวียนอยู่นะตามสื่อบ้าง
เอ่ออ่ะช่วงนี้เหมือน ดูผอมลงมากอ่ะพี่วุ้น
ใช่ก็พยายามแบบจริงๆก็กินเท่าเดิมนะแต่ว่าพยายามลดเมื่อก่อนคือแบบไม่ไม่เคยลดไม่เคยตั้งใจลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็เริ่มแบบเออลดความอ้วนนิดนึงดีกว่า
ทำไมอ่ะทำ
ไม่ไม่
เออทำไมอยากลด
คือเหมือนรู้สึกใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นคือลดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบอดอาหารนะกินเท่าเดิมแต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็ออกกำลังกายมากขึ้น
หายไปเยอะไหมคะน้ำหนักหรือว่าจะอีกสัดส่วน
ประมาณสองโลหายไปสองโลเองนิดเดียวใช่
เออ เออแต่เอวก็เล็ก
เกินแต่ว่าดู
เอวบางมากเลย
เอวเลย
เหลือเท่าไหร่คะ
เอวยี่สิบสามนะตอนนี้
โอ้
เมื่อก่อนจะแบบยี่ยี่สิบสี่ยี่ห้าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะลดลงอ่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าเออสบายขึ้น
ทำยังไงกับเสื้อผ้าที่ใส่มาก่อนหน้านี้
มันก็มันก็ยังไซส์เดิมแต่มันก็แค่แบบต้องเปลี่ยนแนวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คุณมิกคุณมิก
เขาบอกโอเคกำลังดีค่ะ
เออ
ใช่
เขาชอบแบบไหนมากกว่ากันตอนนี้หรือว่า
ไหนก็ได้เรื่องไม่เยอะค่ะวันนี้
เออ
ได้หมด
เขาไม่ได้ซีใช่ไหมว่าเราจะอ้วนจะผอมไม่ได้
ไม่แต่เขาก็ไม่อยากให้ผอมมากหรอกเพราะว่าก็เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าตอนนี้เราชอบ
เขาบอกโอเคแล้วตอนนี้
ไม่ต้องลงแล้ว
ไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นกำลังดีซึ่งยากมาก
ไม่ต้องลงไม่ต้อง
เพราะว่าการขึ้นน้ำน้ำหนักขึ้นมันง่ายมากไงแต่ว่า
แต่ลงมันยาก
ลงมันยากกว่า
หลายคนก็มองว่าแบบดูแลตัวเองดีมากอ่ะโทษนะอายุก็อาจจะแบบเพิ่มแต่ว่าก็ยังดูแลตัวเองดีอยู่
พูดมาเลยดีกว่าถ้าจะพูดขนาดนี้
<laughs>
ก็อายุก็ก็เข้าเลขสี่แล้วอ่ะพูดตรงๆ
เออ เออ
ก็ออกกำลังกายออกกำลังกายก็ก็ต้องดูแลตัวเองไอ้ไม่มันไอ้ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีจุดที่มันต้องดูแลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะรู้แล้วว่าทำอะไรแล้วมันจะสวยทำอะไรแล้วมันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เราก็เอามาใช้กับช่วงนี้แหละ
คือว่าจะสตาร์ทอยากจะสตาร์ทไว้เท่านี้
ซ่อมหน่อย เฮ้ยอยากเหมือนกันเดี๋ยวห้าสิบมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง
โอ้โห
สิบปี
เออ พี่วุ้นขอถามเรื่องไอหน่อยค่ะอืมพอจะทราบข่าวอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อค่ะ ข่าวอะไรอ๋อ
ที่แบบเหมือนมีคนออกมาแฉว่าใช้
ผ่านทางไอจีอะค่ะ
สามีร่วมกับไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
โหคือแบบได้ยินผ่านๆมากๆเลยอ่ะเลยแบบไม่ได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อืม อืมเหมือนเริ่มมันเริ่มมีคนออกมาแฉเรื่อยๆเรื่อย
เหมือนเหมือนได้ยินผ่านๆไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้ detail อะไรเลยอะค่ะแล้วก็แบบเห็นตามข่าวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรมากมายอะไร
ๆไม่ได้
แฉค่อนข้างค่อนข้างหนัก
ไม่ไม่ได้อ่าน <laughs> ไม่รู้
ไม่ได้คุยกับไอซ์
แต่คิดว่าน้องเขาโอเคนะดู ไม่ได้คุยกันเลยค่ะแต่ว่าก็ก็เท่าที่อัปเดตกันใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นน้องเขา happy ดีมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
เท่าเท่าที่พี่บุญรู้จักพี่ไอคือเขาเป็นคนเข้มแข็ง
ใช่แล้ววุ้นคิดว่าเขาอยู่ในวงการมานานมันแบบ ไม่ว่าอะไรมันก็เขาก็มีแบบภูมิคุ้มกันแน่นหนาแข็งแกร่งอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ใช่เราเราพวกเราเนี่ยพูดเลยแล้วกันผ่านข่าวผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นว่าตอนนี้เขา
อืม
happy ดี
แสดงว่าเราไม่ได้ห่วงเพื่อนมากว่าเพื่อนจะรับมือไหวไหมว่าสภาพจิตใจเขาหรือว่าอะไร
ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวว่าแบบลูกเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ลุ้นเรื่องอื่นว่าเรื่องอื่นมันคงไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ของเขาอยู่แล้วอะ
อืม
เอากับดีกรีสามีเขาอะคะที่บอกว่าเป็นเศรษฐีฝรั่งเศส top five นี่เราพอรู้เรื่องไหมคะ
เออ ก็เคยไปงานให้เขาตอนที่เปิดเอ่อที่ที่แกลเลอรี่ตอนนั้นนะคะ art gallery ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเจอ
ที่ไหนนะ
เคยที่ที่เมืองไทยใช่เคยไปงานให้ให้ไอซ์เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอใครเลยยังไม่เคยเห็นตัวจริง
แกลเลอรี่ที่ไหนนะ อ๋อที่เมือง
<laughs> เพราะฉะนั้นให้ detail อะไรไม่ได้เลย
แต่ก็ต้องรู้ไหมว่าอืมคนนี้คือระดับ top five ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ว่าเป็นรู้รู้รู้ค่ะรู้รู้
แต่ก็มั่นใจว่าไอก็น่าจะศึกษามาดีก่อนที่จะตกลงปรงใจกับ
ค่ะใช่ใช่ก็ต้องคุยกันแล้วเยอะแยะมากมายแล้วแหละ
อืม
แหวนอยู่ในมือ
อ๋อ
แสแสดงว่าตามข่าวที่ลงว่าเป็นเศรษฐีระดับ top five ชื่อนี้ก็คือคนใช่ใช่ไหม
คือตามข่าวเนี่ยอย่ามาถามวุ้นเลยเพราะวุ้นไม่รู้ว่าข่าวมีอะไรบ้างใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนได้เจอคนที่แบบดีดูแลได้แล้วก็แบบรักกัน
แต่ก็คือเป็นเศรษ
happy ดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนอกนั้นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วแหละ
อืม
อืม
ห่วงเรื่องนั่นไม่ไม่ก็ดูไม่ไม่ห่วงอะไรนะดูแบบปกติรอคือจะห่วงต่อเมื่อเขามีอาการแต่นี่ก็ดูเขาปกติก็เลยไม่ไม่รู้จะห่วงอะไรอิจฉาได้ไปเที่ยวด้วย
อยากเจอน้อง แฮปปี้
แต่ว่าพี่ไอก็ไม่ได้ปรึกษารอบข้าง
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมช่วงนี้ตอบได้